เราก็บอกว่าเทปสุดท้ายแล้วนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเทปที่ปรับรูปแบบใหม่แค่นั้นเอง มันเลิกไม่ได้หรอกครับมันก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นตายางแล้วมันเป็นปั๊ม3 คนนี้ไปแล้วตาประทับไปแล้ว โอ้มันปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ
อ๋อไม่ได้แบบ
ไอ้ตากล้องเอาไปลงไปโพสไอ้นี่แล้วตีตายเลย
ไม่ได้ปิดตำนาน
ไม่ ก็เนี่ยก็ จะเปลี่ยนให้ลองให้หนุ่มมาเป็นแบบนี้ไหมก็ยังเป็นชิงร้อยเหมือนเดิมหนุ่มมาเป็นนี้เป็นนี้ไหมมันขาดไม่ได้นะครับเพราะมันเป็น ตายางแล้ว ผมก็ไม่ค่อยอีกแหละผมก็ไม่ค่อยได้ดูอีกแหละก็ไม่ค่อยดูรู้เรื่องมีแต่คนเล่าให้ฟังเฮ้ยผมก็บอกพวกเพื่อนๆบอกที่เพื่อนจะมามีเขาเปลี่ยนรูปแบบ อาจจะเอาคนทางบ้านมาเล่นด้วยเป็นชิงร้อย ว้าวแข่งอะไรว่ากันไปกำลังเปลี่ยนนี่กำลังคุยกันอยู่เพราะแต่มันเหลืออีกไม่กี่เทปมันเหลือประมาณสัก 6-7 เทปนี่แหละประมาณนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก2 เดือนก็ค่อยๆคิดแต่นั้นคิดเบื้องต้นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่ได้ทำไม่ได้ยุบเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบ
อย่างรูปแบบใหม่พี่หม่ำได้มีส่วนร่วมในการวางแผนอะไรด้วยไหมคะ
มีครับมีครับเพราะตอนนี้ผมก็บอกว่าช่วงแรกเอาแบบนี้ดีกว่า ช่วงสองเอาแบบนี้ดีกว่า เหมือน เอาตอนนี้ผมก็มาดูแลไอ้ตัวยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยผมว่าเดี๋ยวเอานักร้องของเรามาแจมด้วยดีกว่าให้มันกึ่งซิทคอมกึ่งละคร เพลง กึ่งทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เอามารวมกัน แล้วก็ส่วนแข่งก็เป็นแข่งก็ว่ากันไปอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาใครมายังไงแค่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนอาจจะไม่มีละครหรืออาจจะมีละครเหมือนเดิมหรืออาจจะไม่มีเกม ตอนนี้กำลังคุยตกลงกันอยู่ ไม่อยู่ก็อยู่ครับก็ ไม่ได้ผิดอะไรผมว่าไม่แต่ว่า น่าจะถามกันก่อน เราก็ไม่ได้บอกเขาเนี่ยไม่ได้บอกเนี่ยเทปนี้เราก็บอกว่าเทปสุดท้ายแล้วนะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเทปที่ปรับรูปแบบใหม่แค่นั้นเอง มันก็เลยฟังผิดกันแค่นั้นเองไม่มีอะไร มันเลิกไม่ได้หรอกครับมันก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นตายางแล้วมันเป็นปั๊ม3 คนนี้ไปแล้วตาประทับไปแล้ว มันเป็นแบบนั้นไปแล้วแค่เปลี่ยน โยกเท่งมาอยู่ช่วงนี้ไหมโยกหม่ำมาอยู่ตรงนี้ไหมโยกโหน่งตรงนี้ไหมแล้วไอ้สุดท้าย ก็มารวมกันอีกทีไหมในจะเปลี่ยนรูปแบบเฉยๆแต่นี่กำลังคิดกันว่าแต่หัวได้แล้วเหลือแต่กลางกับหางกันนั่นเอง